รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับที่ 14 นะครับเมษายน 2565 นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาอีก2คู่นะครับเป็นบอลยูโรป้าลีกนะครับทั้ง2คู่เลยครับ คู่แรกครับบาซ่าพบกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเตะเวลาตี 2ตรงครับคู่ที่2ครับ ลียงนะครับพบกับเวสต์แฮมนะครับเตะเวลาตี 2ตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่เบนฟิก้านะครับ ที่ลูกครึ่งนะครับนะโหตอนแรกครับเหมานั่งดูครับ นำนะครับนะนำไปตั้ง3-1นะครับโอ้โห ครึ่งหลังมาครับนะจบเวลาที่เสมอ3-3คู่นี้ครับกินเต็มนะครับสำหรับราคานะครับส่วนนะครับต่ำแรก ที่ลูกควบลูกครึ่งเสียเต็มนะครับแล้วก็ต่ำเต็มเกมไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่ง เสียเต็มอีกนะครับโอ้โหใครตามหน้าบอลก็ดีใจกันด้วยนะครับ คู่ที่2ครับเชฟที่แอตมาดริดนะครับ ที่ครึ่งลูกนะครับรอไปที่ครึ่งลูก จบเวลาครับเสมอ 0-0 นะ กินเต็มนะครับ อาเหมาให้ต่ำไปที่นะครับ ต่ำแรกเนี่ย1ลูกครับนะครึ่งแรกต่ำไปที่1ลูก กินเต็มนะครับนะ โอ้โหก็ประมาณนี้ครับนะ2คู่นะครับราคา กินหมดนะครับทั้ง2ราคาเลยครับทุกท่านนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ โอ้โหต้องบอกจริงครับเมื่อคืน แอตมาดริดกับแมนซีนี่มันจริงๆครับบอกเลยครับเมื่อคืนโอ้โหบุกสุดๆสำหรับแอตมาดริดนะครับแต่ ก็ไม่ได้ประตูนะครับนะ ลิเวอร์พูลเข้ารอบนะครับแล้วก็แมนซีก็เข้ารอบนะครับทุกท่านนะ มาดูครับคู่แรกครับของวันนี้บาร์ซ่ากับนะครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ สถิติครับล่าสุดที่เจอกันนะครับบาร์ซ่าไปเยือนนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เสมอที่ 1-1 นะครับวันนี้ บาร์ซ่าไม่ได้ในบ้านนะครับเหมามอครับนะวันนี้น่าจะชนะนะครับไม่ยากนะสำหรับบาร์ซ่านะ แต่ไม่รู้จะขาดหรือเปล่าต้องดูราคาอีกทีนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของบาร์ซ่าครับ โอ้โหผลงานดีจริงๆครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ ชนะ1ชนะ2ชนะ3ชนะ4แล้วก็เสมอไปที่1นัดเท่านั้นนะครับสำหรับบาร์ซ่า มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ ในบ้านนะครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ1ชนะ2ชนะ3แล้วก็เสมอไป2เกมนะครับ สำหรับบาร์ซ่านะ ไปดูทีมเยือนกันมาครับอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไอทักแฟรงก์เฟิร์ต มาดูครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับยังไม่ชนะใครเลย นะครับ แพ้1เกมนะครับแล้วก็อีก4เกมที่เหลือ เสมอหมดนะครับทั้ง4เกมเลยนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดเป็นยังไงครับเกมเยือน ถือว่าผลงานใช้ได้นะครับทุกท่านนะชนะ1ชนะ2ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ ดูที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกครับเปิดมาที่1ลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.87 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.03 ครับ rate ที่2ไหลไปที่ลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปด้วยอยู่ที่ 1.03 ครับส่วนเยือนไหลลงอยู่ที่ 0.87 rate ราคา over rate แรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ rate ที่2ไหลไปที่3ลูกนะครับ ราคาลูกครึ่ง over 3ลูกมองก็น้อยไปนะครับบวกกับ น้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปอีกนะครับทุกท่าน นะครับเอาหมอมองว่าถ้าลูกครึ่งเนี่ย บาซ่าน่าจะมีสักเม็ดหนึ่งนะครับนะ แต่หมอมองต่อเยอะไปนะครับนะบวกกับนะครับ ทีมเยือนนะครับราคาไหลลงอยู่ที่ 0.87 นะคู่นี้เอาหมอขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับ ไปต่อคู่ที่2ครับลีโยกับเวสต์แฮมนะครับ โอ้โหรอแป๊บนึงครับทุกท่านนะ กระตุกเหลือเกินนะครับนี่กระตุกนะครับนะ ไม่เป็นไรครับ มาดูที่แฮนดิแคปกันเลยนะครับ แป๊บนึงครับทุกท่านนะมาขอเช็คหน่อยนะ มายังโอ้โหติช้ามาก โอ้โหเน็ตเป็นอะไรไม่รู้ครับทุกท่านนะ อ่ะมาแล้วครับมานะครับ ล่าสุดที่เจอกันครับ นะครับ ทำได้นะครับเสมอไปที่1เกมนะครับนะลียงไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ เสมอ 1-1 นะครับนะวันนี้ ลียงนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับนะ มาดูครับนัดล่าสุดนะครับของลียงครับ ต้องบอกตรงๆครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ1แล้วก็ เสมอนะครับ4เกมนะครับนะเสมอ4เกมเลยนะครับ มาดูครับ เกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้านนะครับในบ้านก็ ชนะ1ชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับสำหรับลียง มาดูทีมเยือนกันบ้างครับมาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเวสต์แฮมครับ ชนะ1ชนะ2เสมอ1แพ้2เกมนะครับสำหรับเวสต์แฮม มาดูครับ เกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดโอ้โห ทุกท่านดู ผลงานไม่ดีครับเกมเยือนของเวสต์แฮม นะครับ แพ้หมดนะครับทั้ง5นัดเลยนะครับนะ มากกว่านี้ไหม6นัดล่ะ6นัดยังเสมอครับ7นัด เสมอนะครับ8แพ้อยู่ดีครับทุกท่านยัง10นัดดิ โอ้โห 5 นัด 6 นัดแพ้ไปถึง 6 นัดนะครับทุกท่านนะ สำหรับเวสต์แฮมนะครับผลงานไม่ดีครับเกมเยือนนะครับนะ เรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปเลทแรกเปิดมาที่ครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.04 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 0.86 ครับ เลทที่ 2 ไหลลงไปที่ราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.991 นะครับส่วนเยือน อยู่ที่ 0.99 ครับไหลขึ้นครับ ราคาโอเวอร์เลทแรก 2 ลูกครึ่งนะครับเลทที่ 2 ก็ 2 ลูกครึ่งครับ ราคาปอ เลทราคาโอเวอร์ครับ 2 ลูกครึ่งถือว่าสมดุลครับนะ บวกกับนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.91 ครับเราจากสถิติแล้วนะครับนะ เปอร์เซ็นต์ดีนะครับในบ้านของลียงนะครับทีม เกมเยือนไม่ดีจริงๆสำหรับเวสต์แฮมนะครับนะ ไปครับสรุปครับคู่แรกครับ เชียร์ไปที่นะครับ แฟรงก์เฟิร์ตนะครับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ นะ แล้วก็นะครับคู่ที่สองครับเชียร์ที่ลียง นะครับที่ราคาปอ นะครับนะ คู่แรก ต่ำเป็นยังไงลูกครึ่งลูกควบ ลียง คู่นี้ไม่น่ายิงกันขาดแต่ที่กับนะครับสูสีนะครับนะเหมามอนะ ประมาณนี้นะเอาดีกว่าครับเอาเต็มเกมเลยดีกว่านะครับนะ ให้ต่ำเต็มเกมนะครับเหมานะครับคู่บาซ่ากับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนะ สาวลูกควบสาวลูกครึ่งควบนะครับนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนะใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครอยากรับทีเด็ดเพิ่ม นะครับนะอยากได้บอลสดนะครับบอล VP บอลสเต็ปนะครับเมื่อเช้าเหมาก็ให้บอลไปตอนประมาณ ตี 5นะครับน่าจะจำไม่ผิดนะประมาณตี 5นะครับนะ ก็ดูตั้งแต่ลิเวอร์พูลจบก็ยาวเลยครับดูบอลยาวเลยนะครับนะ ก็ให้บินไปแรกตอนเช้าก็บวกไปที่เรียบร้อยนะครับทุกท่านนะ อยากเข้ากลุ่มก็ทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้ครับ AHMAO99 นะครับอยากได้บอลสดสเต็ป บอล VP นะครับ ลิสต์สูงแรก นะครับนะมีให้ในกลุ่มเท่านั้นนะครับทุกท่าน นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ